ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 28 มีนาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงบ่ายโมงนี้เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ โซ่ไนตรัสเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังทีมชาติไทยดวลท็อปอันดับที่ 22 ของโลกไปเมื่อช่วง 2 วันก่อนโดยควันหลงหลังทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานพ่ายกับทางด้านของทีมชาติเกาหลีใต้ทีมท็อปอันดับที่ 22 ของโลกในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกรุ๊ป 4 นัดที่ 4 ล่าสุดทางโซ่ไนตรัสนิโคลัสมิเคลสันวิงแบ็กพลังม้าขวัญใจแฟนบอลชาวไทยเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกโพสต์ข้อความสั้นๆแต่ว่าสุดนะฮะได้ใจแฟนบอลไปโดยเขาระบุว่า Keep believing จงเชื่อต่อไปพร้อมกับใส่อีโมติคอนธงทีมชาติไทยหลังจากที่โพสต์ความดังกล่าวถูกเผยแพร่ก็มีแฟนบอลไทยเข้าไปแสดงความคิดเห็นกว่า 4,000 ความคิดเห็นเลยนะฮะและกดหัวใจไปกว่าครึ่งแสนเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้โอ้โหเป็นได้ว่างานนี้สุดยอดจริงนะฮะนิโคลัสมิเคลสันคนนี้ผมยกให้เขาเนี่ยหนึ่งในดวงใจของผมเลยก็ว่าได้น้องเขาเล่นแบบเต็ม 90 นาทีแม้ว่าแขนจะเจ็บแบบเลือดสาดก็ตามทีอะไรมันจะสุดยอดขนาดนี้ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิโคลัสมิเคลสันกันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเวียดนามอันดับโลกร่วงหนักนะหลังพ่ายยับคาบ้านต่อทางด้านของทีมชาติอินโดนีเซียไป 0-3 โดยการนี้ทำเอาแฟนบอลเวียดนามช็อกกันตาตั้งเลยทีเดียวนะฮะหลังจากทางด้านของเฟริดทูเซเย่ยอดโค้ชพาทีมชาติเวียดนามพ่ายยับคาบ้านให้กับทางด้านของทีมชาติอินโดนีเซียไป 0-3 ก่อนจะกระเด็นออกจากเก้าอี้ทันทีหลังประกาศจากทางด้านของสมาพันธ์ฟุตบอลเวียดนามหรือว่า WAFF โดยล่าสุดนั้นทางด้านของแฟนเวียดนามช็อกไปยิ่งกว่านั้นเมื่ออันดับโลกสถานการณ์ของเรียไทม์ของทีมชาติเวียดนามนะฮะหลังพ่ายยับให้กับอินโดนีเซียส่งผลให้ทีมชาติเวียดนามคะแนนติดลบมากถึงลบ 30.4 คะแนนอันดับโลกร่วงมากถึง 10 อันดับหล่นไปรั้งอันดับที่ 115 ของโลกในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหเป็นได้ว่างานนี้ก็เห็นดูแล้วเนี่ยยิ้มกรุ้มกิ่มเล็กน้อยไม่นึกไม่ฝันว่าทางเวียดนามจะตกจากอันดับที่ 95 นะฮะไม่ใช่สิ 92 ทะลุไปถึง 115 ในเวลาอันรวดเร็วนะครับในแมตช์ที่แพ้ต่อเนื่องกันถึง 10 แมตช์ในครั้งนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรเวียดนามจะแก้เกมนี้ยังไงไม่มีใครรู้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เรตติ้งเชียร์ทีมชาติไทยแมตช์เปิดสนามราชมังดวลเกาหลีใต้พุ่งกระฉูดนะตอกย้ำกระแสความแรงของแฟนบอลสมาคมฟุตบอลไทยเผยเรตติ้งในการเชียร์ทีมชาติไทยแมตช์เปิดสนามราชมังปะทะเกาหลีใต้เกมคัดบอลโลกกรุ๊ป 4 นัดที่ 4 ผ่านไทยรัฐทีวี 6.2 ล้านคนและเพจช้างศึกยอดวิวรวมแล้ว 3.99 ล้านคนเลยนะซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยข้อมูลที่แสดงให้เห็นถึงกระแสความคึกคักของทีมชาติไทยเมื่อในเกมที่เปิดบ้านพบกับเกาหลีใต้ศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 นัดที่ 4 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมามียอดผู้ชมผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีมีเรตติ้งยอดคนดูสูงสุดรวมแล้วกว่า 6.2 ล้านคน แบ่งเป็นเรตติ้งในต่างจังหวัด 10 ล้านคน ส่วนเรตติ้งในกทม 13 ล้านคน ส่วนยอดคนดูผ่านทางช่องทางออนไลน์ ทางช่องทาง YouTube และก็ Facebook ช้างศึก Official พร้อมกันสูงสุด 762,000 คน และยอดวิวรวมแล้วกว่า 3,990,000 คนเลยทีเดียวสำหรับโปรแกรม 2 นัดสุดท้ายของทีมชาติไทยจะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งในช่วงเดือนมิถุนายน โดยนัดที่ 5 และวันที่นัดที่ 5 ถึงวันที่ 6 มิถุนายน ทีมชาติไทยจะไปเยือนทีมชาติจีน และนัดที่ 6 วันที่ 11 มิถุนายน ทีมชาติไทยจะเปิดบ้านพบกับทางด้านของทีมชาติสิงคโปร์ในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ จบดราม่าซีรีส์แฟนเกาหลีใต้ปลื้มปริ่มโมเมนต์ซนฮึงมิน อีคังอิน ชื่นมื่นนะ โดยจบดราม่าร้าวฉานอย่างเป็นทางการในศึกภายในทีมชาติเกาหลีใต้ ระหว่างซนฮึงมินและก็อีคังอิน หลังทั้งสองคนนั้นประสานงานช่วยทีมการดินแดนกิมจินะฮะบุกชนะทีมชาติไทยไป 3-0 ในศึกคัดบอลโลกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยกัปตันได้คำมั่นสัญญาจะอยู่เคียงข้าง และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องกันต่อไปโดยงานนี้สื่อเกาหลีใต้อย่างทาง KBS เจาะสกู๊ปสดนะฮะจากขอบสนามราชมังคลากีฬาสถานในเกมที่เกาหลีใต้บุกเอาชนะทีมชาติไทยไป 3-0 ในศึกคัดบอลโลก 2026 พร้อมทั้งเกม 3 คะแนนที่ต้องการรวมไปถึงบรรยากาศภายในทีมก็กลับมาดีเหมือนเดิมโดยหนึ่งในไฮไลท์ที่แฟนบอลเกาหลีใต้และก็สื่อให้ความสนใจเป็นพิเศษก็คือช็อตที่อีคังอินจ่ายบอลให้กับซนฮึงมินยิงประตูที่ 2 ได้นั้นทั้งสองคนที่เคยตกเป็นข่าวดราม่าทะเลาะกันในแคมป์ช่วงเอเชียนคัพที่กาตาร์ได้กระโดดกอดคอกันและก็แสดงความดีใจร่วมกันซึ่งถือเป็นภาพที่แฟนบอลแดนกิมจิอยากจะเห็นมากที่สุดในเวลานี้ซึ่งนอกจากการกอดกันในเกมแล้วกัปตันทีมชาติยังทรงแสดงความรักต่อรุ่นน้องอย่างอีคังอินด้วยการดึงมาสวมกอดอีกครั้งระหว่างเดินมาขอบคุณแฟนบอลเกาหลีใต้ในสนามราชมังคลากีฬาสถานกันอีกด้วยรวมไปถึงซนฮึงมินยังพูดถึงอีคังอินกับสื่อที่ถามถึงยังมีปมในใจอะไรหรือไม่ดาวเตะกัปตันทีมก็ได้ตอบว่ามันดีมากครับมันดีมากอยู่แล้วสำหรับเรื่องของอีคังอินนั้นผมคิดว่าเขาจะเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน เขาการทำงานต่อหน้าแฟนบอลที่มากันเยอะมากผมก็อยากจะเป็นต้นแบบในการวางตัวผมสัญญาว่าจะอยู่ข้างๆเขาเป็นรุ่นพี่ที่แนะนำเขาก็หวังว่าเขาจะยอมรับมันซึ่งเขาเองก็น่ารักและก็เป็นนักฟุตบอลที่มีเสน่ห์เป็นอย่างมากผมก็อยากจะให้เสน่ห์อยู่กับเขาไปนานๆอยู่เป็นอนาคตฟุตบอลเกาหลีใต้เขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของคนคนหนึ่งของเราทั้งปัจจุบันและอนาคตต่อจากนี้ไป สำหรับทางแฟนบอลเกาหลีใต้ที่ได้เห็นโมเมนต์ดังกล่าวโดยต่างมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายนะฮะโดยระบุนะว่าอุ้ยกัปตันของเราฉันสนุกและก็สนับสนุนและก็เคารพผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมอย่างซนฮึงมินเสมอคอมเมนต์ต่อมาขอบคุณสำหรับชัยชนะอันสดชื่นในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาสื่อก็ควรจะหยุดถามคำถามด้วยเก่งมากครับกัปตันคอมเมนต์ต่อมาซนฮึงมินอีคังอินช่วยกันทำประตูนะคอมเมนต์ต่อมาสู้เพื่อทีมชาติให้จงได้คอมเมนต์ต่อมาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในฟุตบอลที่จะแก้ไขได้ดีที่สุดก็คือบนสนามฟุตบอลในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาฉันร้องไห้เราจะอยู่ด้วยกันได้ทุกที่ทุกเวลาในครั้งนี้ซึ่งดูแล้วประเด็นดราม่าระหว่างซนฮึงมินและอีคังอินน่าจะเหมือนซีรีส์เกาหลีที่จบแบบ happy ending ไปเป็นที่เรียบร้อยในครั้งนี้นั่นครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ Dream Stadium ซีซั่น2ลุยบูรณะสร้างสนามฟุตซอลเอื้ออาทรเศรษฐกิจ 3 ในครั้งนี้ โดยการนี้ทาง Dream Stadium ซีซั่น2ลุยบูรณะนะฮะพื้นที่สาธารณประโยชน์ในชุมชนผ่านการใช้ภาพวาดแบบถูกลิขสิทธิ์ของอาจารย์โยอิจิทาคาฮาชิผู้วาดกัปตันซึบาสะเป็นตัวอย่างสวยงามที่ในสนามฟุตบอลบ้านเอื้ออาทรเศรษฐกิจ 3 ในครั้งนี้ โดยทางด้านของคุณปวินตราทัศนวิชัยประธานบริหารบริษัทบิ๊กวันกรุ๊ปจำกัดเข้าร่วมพิธีเปิดสนาม Dream Stadium Season 2 ณ สนามฟุตซอลบ้านเอื้ออาทรเศรษฐกิจ 3 หลังจากที่ได้มีการเปิดตัวสนามไปแล้วมากถึง 4 แห่ง คือลานกีฬาเคหะร่มเกล้าลาดกระบัง สนามกีฬาสวนสมเด็จสลานราชลมมณีลม ห้วยขวาง สนามปิ่นเจริญ 3 ดอนเมือง และก็ลานกีฬาสามัคคี 4 ถึง 6 เขตหนองแขม โดยโครงการ Dream Stadium นะฮะสนามแห่งฝันซีซั่น 2 เป็นการร่วมมือกันระหว่างบริษัทคิดไซโก้งจำกัด และก็ได้รับการสนับสนุนจากทางด้านของ SC Essence Big One Group สโมสร BG ปทุม อุปกรณ์การกีฬาเครื่องแต่งกายโวลและก็สีทาบ้าน TOA ร่วมกันเนรมิตสนามฟุตบอลตามพื้นที่ต่างๆ 6 แห่ง คือสนามปิ่นเจริญ 3 ดอนเมือง สนามกีฬาสวนสมเด็จสลาราชมณีบรม ห้วยขวาง ลานกีฬาสามัคคี 4-6 หนองแขม ลานกีฬาเคหะร่มเกล้าลาดกระบัง สนามฟุตซอลบ้านเอื้ออาทรเศรษฐกิจ 3 สมุทรสาคร และก็ 4 คอมเพล็กซ์บางปู สมุทรปราการ ที่ได้ทำการบูรณะพื้นที่สาธารณประโยชน์ในชุมชน ผ่านการใช้ภาพวาดแบบถูกลิขสิทธิ์ของอาจารย์โยอิจิ ทาคาฮาชิ ผู้วาดกัปตันซึบาสะการ์ตูนฟุตบอลชื่อดังในครั้งนี้ โดยสนามฟุตซอลบ้านเอื้ออาทรเศรษฐกิจ 3 จังหวัดสมุทรสาครทางบิ๊กวันกรุ๊ปนับเป็นสปอนเซอร์หลักและก็เป็นผู้เสนอความคิดเห็นในการพัฒนาพื้นที่นี้ขึ้นมาเอง โดยทางด้านของคุณปวินตราได้กล่าวนะว่า โครงการนี้ไม่เคยทำให้ทางเราผิดหวังเลย ภาพที่เกิดขึ้นจริงแล้วมันมากกว่าที่เราคิดเอาไว้ ทั้งที่ตอนแรกตั้งใจนะว่าจะเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆที่สนับสนุนและส่งเสริมโครงการ แต่พอมาเห็นรอยยิ้มของเด็กๆวันนี้เรานะฮะเป็นสิ่งที่ตอบแทนกลับมาแบบเกินคาดจริงๆ สาเหตุที่เลือกสนามแห่งนี้เป็นเพราะว่าบิ๊กวันกรุ๊ปทำธุรกิจอยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร เคยมีการนำขนมมาแจกชุมชนแห่งนี้ จึงมีความคิดที่อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับพื้นที่แห่งนี้นั่นครับ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 28 มีนาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ